สวัสดีครับพบกับผมชัยออโต้คาร์ครับรามอินทรา90 รถสวยรถดีมีประกันครับ วันนี้ผมมากับนี่เลยครับ ค่าย Ford ครับเป็น Ford Everest นะครับ 2.2 ไทเทเนียมปี 2019 นะครับ สภาพสวยๆ มาดูกันนะครับ สภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอบโจทย์คุณลูกค้าหรือเปล่าสำหรับคันนี้นะครับ มีริ้วรอยบ้างนิดหน่อยนะครับ ไม่ใช่ปัญหาเรื่องนี้ครับ เอาแต้มเอาละนะฮะ นะครับ มาดูรอบๆคันนะครับล้อถือว่าจัดมาให้แล้วเต็มๆนะครับ สายบันไดก็เรียบร้อยนะครับ สำหรับ ด้านซ้ายนะครับ ผู้โดยสารนะไม่มีการช้ำนะครับ ผมเน้นสภาพตัวรถนะครับ ว่าคุณลูกค้าเนี่ยชอบหรือเปล่านะครับ ด้านซ้ายของผู้โดยสารด้านหน้านี้ก็เป็นไฟฟ้าแล้วนะครับ เบาะนะครับ ปรับได้นะครับ อัตโนมัติ ด้านหลังก็เช่นกันนะครับ มีเครื่องอำนวยความสะดวกให้นะครับ ไว้ชาร์จนะครับ ปรับ แอร์อัตโนมัตินะครับ นี่ มีด้านนี้ด้วยนะครับ ดูด้านหลังกันดีกว่าครับ เป็นยังไงบ้าง ด้านหลังนะครับ ใส่สัมภาระสบายๆนะครับ ที่สำคัญที่ผมชอบคือตรงนี้ครับ สามารถที่จะปรับเอนได้นะครับ นี่ครับผมชอบตรงนี้แหละครับ นี่เห็นไหมครับ เวลาท่านที่จะใส่สัมภาระนะครับ ไม่ต้องไปโยกด้านหน้า ข้อดีของ Ford Everest คันนี้คือตรงนี้ผมชอบมากเลยครับสำหรับตรงนี้นะครับ สวยดีจะตอบโจทย์นะครับ นี่ ขึ้นมาเลยครับ เห็นไหมครับ และที่สำคัญครับเป็นอิสระทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ ของเล่นดีครับ ชอบผมชอบตรงนี้ครับ ผมชอบครับ เพราะว่า รุ่นอื่นไม่มีนะ มาดูด้านหน้านะครับ ทางพลขับกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างครับ กับคันนี้ถือว่าสวยๆนะครับ กับสภาพรถนะครับ ปี 2019 นะครับ สตาร์ทเลยดีกว่าครับ หน้าจอเป็นระบบสัมผัสแล้วนะครับ นี่ สภาพเดิมๆครับ มีริ้วรอยบ้างครับ กับการใช้งานพอรถปี 2019 ครับ กับไมล์ 178,514 นะครับ นี่ เป็นไงครับ สวยๆไหมครับ ฟังก์ชันถือว่าครบครันในรถตระกูล SUV เนี่ย Ford Everest ในราคาเดียวกันเนี่ย คันนี้ถือว่าออปชั่นจัดมาเต็มทีเดียวนะครับ และนี่เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่ผมอยากจะฝากให้คุณลูกค้าได้พิจารณาครับ ตอบโจทย์คุณลูกค้าในรถ ขนาดครอบครัว7ที่นั่งนะครับ ขอฝากไว้ด้วยกับชัยออโต้คาร์นะครับ กดไลค์กดแชร์ฝากติดตามนะครับ อยากให้ผมมารีวิวรถคันไหนนะครับสวยๆนะครับ หรือสต็อกรถสอบถามมาได้นะครับ ผมขอย้ำนิดนึงว่าชัยออโต้คาร์นะครับ 096224862 นะครับ กับรถสวยๆนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ